นี่แกงส้มหัวปลาช่อนครับ ใส่หัวปลาช่อนลงไป มีเนื้ออยู่2ชิ้น เดี๋ยวพอปลาสุกเรามาปรุงรสใส่ผักกันครับ พอปลาเริ่มสุกเราก็มาปรุงรสกันครับ น้ำมะขามเปียก ใส่มากเปรี้ยวมากใส่น้อยเปรี้ยวน้อย น้ำปลามิกเชฟ ผักบุ้งครับ เดี๋ยวรอสุกอีกทีหนึ่งมาชิมกันครับ ชิมดูมันเปรี้ยวไปครับ ใส่น้ำตาลหล่ออังกวยลงไปครับ แค่นี้ก็หวานแล้ว มีเนื้อสักชิ้นหนึ่ง แกงส้มของผมใส่ผักบุ้งครับ เพราะต้องการบำรุงสายตา เปรี้ยวอมหวานกำลังดี